ครับ ปัญหาผมร่วงมีได้จากหลายสาเหตุนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาผมร่วงที่เกิดจากหนังศีรษะมันผมมันนะครับ อันนี้เป็นเคสของคุณเท็นนะครับ ซึ่งประสบปัญหาผมบางไปแล้วนะครับ จากการที่มันร่วงแล้วหาวิธีรักษาไม่ได้ จนคุณเท็นได้พบกับ Havilah แล้วก็ลองใช้นะครับ ปรากฏว่าสัปดาห์แรกเนี่ยผมก็เริ่มร่วงน้อยลงแล้วหนังศีรษะก็มันน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ สัปดาห์ที่สองนี่ผมก็ยิ่งร่วงน้อยลงไปอีกนะครับ จนครบหนึ่งเดือนเนี่ยเรียกได้ว่าผมร่วงนิดเดียวนะครับ เป็นอัตราผมร่วงตามธรรมชาติและทำให้คุณเท็นนะครับ ดีใจที่พบกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ผลจริงๆ อย่าง Havilah นะครับ ผมก็เลยได้โอกาสไปสัมภาษณ์คุณเท็นเพื่อที่จะให้คุณเท็นเนี่ยแบ่งปันประสบการณ์การใช้ Havilah ให้กับคนที่ประสบปัญหาผมร่วงผมบางอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้เปิดใจลองใช้ Havilah ดูครับ รับรองว่าได้ผลนะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ Havilah หรือปัญหาสุขภาพเส้นผมสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาที่คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมและทีมงานมาช่วยกันตอบครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ